สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาเช็คดูว่ามีเฟซไหนบ้างนะครับที่เราติดตามอยู่นะครับ โอเค ให้ทุกคนมาที่ Facebook เลยนะครับ จากนั้นไปที่นี่ครับขีด3ขีดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ให้เลื่อนขึ้นนะครับ มาตรงนี้ครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ให้เลื่อนขึ้นนะครับ มาตรงนี้นะครับ เข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นให้เลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ มาตรงนี้นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเห็นคนที่คุณติดตามนะครับ อันที่สองก็คนที่ติดตามคุณนะครับ เราเช็คได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นเฟซที่เราติดตามเขาอยู่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ในหลายท่านนะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าเราติดตามใครอยู่นะครับ โอเค ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ